นับสนุน
อืม
เรื่องธนาคารกองทุนที่ดินเนี่ย เพื่อที่ได้มา ซื้อที่ดิน
ใช่
ค่ะ
แปลงที่ไร่สมาชิกในชุมชนเฮานี่สิอยากขายนะ
ขาย
ค่ะ
ครับ หรือถ้าหากว่าบ่อยากขายก็ตาม ถ้าอยากจำ อยากจำนองจำนำสิก็เอามาจำนองจำนำกับธนาคารกองทุน
ธนาคารกองทุน
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาไป พอคุณก็ได้เงินไปใส่ ที่ดินก็อยู่ในชุมชนพอคุณก็ยังได้ทำประโยชน์อยู่คือเก่า
อื
ก็เป็นการดูแลกัน
ม
นอกจากชาวบ้านขวาวโคกที่มีแนวคิดเรื่องธนาคารกองทุนที่ดินแล้ว หลายๆชุมชนซึ่งมีปัญหาที่ดินหลุดมือพี่น้องเกษตรกรก็คิดเรื่องนี้ค่ะ โดยหลักการของธนาคารกองทุนที่ดินก็คือ ให้มีการระดมทุนในรูปของการออมทรัพย์จากสมาชิกในชุมชน เพื่อนำมาปล่อยกู้ให้แก่สมาชิกนำไปแก้ปัญหาเรื่องที่ดิน หรือให้กองทุนเป็นผู้รับซื้อที่ดินจากพี่น้องที่ต้องการขาย แทนการขายให้แก่บุคคลภายนอก เพื่อให้สิทธิ์ในการทำกิน และการดูแลจัดการต่างๆยังคงอยู่ในชุมชน ซึ่งก็หมายความว่าที่ดินผืนที่ขายแล้ว ก็ยังคงอยู่ในชุมชนนั่นเองค่ะ
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นี่เฮาต่อสู้เรื่องของโฉนดชุมชนอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าได้โฉนดชุมชนมาแล้วนี่อีหยังสิเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าเป็นหลักประกันว่าพี่น้องบ้านเฮานี่สิดูแลป่าอย่างดีสิจัดการเรื่องที่ดินเป็นอย่างดี อีหยังแน่ที่จะให้ความมั่นใจได้
ครับผมคิดว่าคนนี่ บ่บ่แม่นแต่คนนะครับ
ค่ะ
นกก็เลือกค้อนสิจับคือกัน
ค่ะ
นะครับ เสือก็เลือกปลาสิอยู่ คนนี่ย่อมเลือกสิ่งที่ดีกว่าที่สุดเสมอนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะสิเป็นตัวการันตีว่าคนเนี่ยเมื่อรัฐบาลหรือนโยบายเปิดกว้างเรื่องโฉนดชุมชนและมีกฎหมายมาใส่เรื่องโฉนดชุมชนแล้วเนี่ย
อืม
หลักประกันของความมั่นคงของที่ดินเนี่ยอยู่ในชุมชนนี่แหละ
อืม
ชุมชนก็คือตัวชี้วัดคือตัวกำหนดเป็นตัวตัวออกแบบชีวิตของเจ้าของเองนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนอยู่แล้วนอกจากชุมชนสิมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสังคมที่อบอุ่นมีการดูแลกันในชุมชนแล้วนะครับ เสียวยังอีกอะ
อ่า
ชีวิตนี่เบิดแล้ว
ความสุขมันสุดๆอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับสุดแล้ว
ค่ะ ถ้าหากว่าตอนนี้มีชุมชนทั่วประเทศเลยมีปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกินคือกันที่สามารถมาเรียนรู้หรือว่ามาเอาบทเรียนจากนี้เนี่ยไปเป็นตัวอย่างไปเป็นต้นแบบได้บ่ค่ะ
ผมคิดว่าชุมชนเฮาบ่ได้ปิด นะครับสิบ่หยุดอยู่ซ้ำนี้
อืม
ถ้าหากว่าพี่น้องพื้นที่อื่นหรือจังหวัดอื่นมีปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ย มามาเรียนรู้นำกัน
ค่ะ
เราก้าวไปสู่เป้าหมายนำกัน พัฒนานำกัน
ค่ะ
เป็นเบิดประเทศแห่งดีนะครับมา
อืม
<laughs>
มาเรียนรู้นำกันเลย
ค่ะ
แล้วก็เฮาสิซอยยกระดับกัน
ค่ะ
ให้มัน ให้มันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดินที่เป็นเป็นระบบนำกันไป
วิธีนี้มันดีนะโฉนดชุมชนเนี่ยเป็นวิธีที่แก้ปัญหา การบุกรุกที่ดินอย่างยั่งยืน เราก็จับเอาที่ที่ชาวบ้านเนี่ยบุกรุกเข้าไปอยู่ที่รัฐแล้ว แล้วรัฐจะให้สิทธิชุมชนเหล่านั้นนี้เข้าไปทำกินได้ไหมนะครับโดยใช้รูปแบบโฉนดชุมชนก็อิงหลักของรัฐธรรมนูญคือให้สิทธิกับชุมชน รูปแบบของโฉนดชุมชนก็คือว่า ถ้าไปออกกฎหมายนะอีกนาน ก็เลยใช้รูปแบบการออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการจัดการกรรมสิทธิ์ในรูปแบบโฉนดชุมชนขึ้นมา ระเบียบตอนนี้ก็ผ่านครม.เรียบร้อยไปแล้วไปอยู่ที่กฤษฎีกา หลังจากกฤษฎีกาผ่านมา รูปแบบของการระเบียบสำนักว่าด้วยโฉนดชุมชนก็จะให้มีกรรมการชุดหนึ่ง ซึ่งจะมีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นประธาน แล้วก็มีตัวแทนของ ราชการที่ต้องดูแลพื้นที่ตามกฎหมายเช่นป่าไม้กระทรวงทรัพย์อุทยานใครต่อใครเนี่ย กรมที่ดินกระทรวงคมนาคมก็มานั่งอยู่ในกรรมการชุดนี้ด้วย วิธีการทำงานคืออะไร สมมติที่ใดก็ตามที่ก็ขอออกโฉนดชุมชน กรรมการชุดนี้ก็มีหน้าที่ไปประเมิน ประเมินก็คือจะไปดูว่าหนึ่งเนี่ยเงื่อนไขสำคัญคือเขารวมตัวเป็นชุมชนที่เข้มแข็งไหมมีการจัดการที่ดีไหมถ้ามีการจัดการที่ดีแล้วเข้าเงื่อนไข หน่วยงานของรัฐที่ดูแลพื้นที่นั้นอยู่พร้อมจะมอบพื้นที่ให้เขาไปดู คณะกรรมการก็อาจจะบอกว่าโอเคเงื่อนไขทุกอย่างเข้าหมดคุณก็เอาไปสิทธิที่จะได้ในชุมชนก็อาจจะเป็นยี่สิบห้าปีไม่เกินสามสิบปีนะครับ หลังจากได้ไปแล้วเนี่ย <coughs> เราก็จะมีเงื่อนไขให้ไป เช่น <coughs> คุณต้องไปจัดการสภาพแวดล้อมนะอาจจะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมปลูกป่าเพิ่มเติมมากขึ้นช่วยกันดูแลสภาพคูคลองหนองบึงนะฮะ คุณต้องไปจัดการชุมชนของคุณให้มีความเข้มแข็ง รัฐก็อาจจะจัดเอาหน่วยงานต่างๆเข้าไปพัฒนาให้มีความเข้มแข็งเช่นพวกเรื่องเงินออมเรื่องสหกรณ์เรื่องของ เงินทุนที่ทำให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งขึ้นหรืออาจจะเป็นปัจจัยพื้นฐานอื่นนะครับ หลังจากได้ไปแล้วองค์กรชุมชนก็ต้องไปจัดการกันเองว่าจะแบ่งพื้นที่กันยังไงเท่าไหร่ใครมีสิทธิ์เข้าไปบ้างใครทำผิดจะยึดคืนอะไรอย่างไรนะครับ ในที่สุดแล้วพอได้ไปถ้าทำผิดเงื่อนไข คณะกรรมการไปประเมินก็จะมีคำเตือนไปให้เขามีการปรับปรุงถ้าไม่ปรับปรุงก็มีสิทธิ์ที่จะยึดคืนมาเป็นที่ของรัฐตามเดิมได้ ถามว่าแนวคิดนี้ทำไมมันดีทำไมมันกลายเป็นที่ดินที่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 ยั่งยืนก็เพราะว่าหนึ่ง จำนองจำนำไปขายไม่ได้ ชุมชนต้องช่วยกันดูแลเอง ถ้าเกิดใครทำผิดชุมชนก็ต้องเข้าไปจัดการ เพราะรัฐรัฐบาลเนี่ยเชื่อในหลักของชุมชนที่จะดูแลกันเองมากกว่าเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือหลักคร่าวๆของโฉนดชุมชน
มีผู้รู้ด้านงานชุมชนได้เคยคุยกับผมนะครับบอกว่าโจทย์สำคัญของการแก้ปัญหาสิทธิทำกินในที่ดินของคนจนก็คือการที่ไม่มีระบบในการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ที่ดินไม่เพียงพอต่อการกระจายการถือครองที่ดินของคนจนแต่อย่างใดครับเพราะฉะนั้น ผู้รู้ในชุมชนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทจึงได้คิดค้นแนวคิดสำคัญก็คือโฉนดชุมชนธนาคารที่ดินหรือกองทุนที่ดินเป็นหนึ่งในความพยายามแก้ปัญหาการถือครองที่ดินของคนจนในปัจจุบันนะครับซึ่งมีพื้นที่รูปธรรมที่ดำเนินการสำเร็จแล้วหลายพื้นที่ในประเทศไทยและหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนนั้นเป็นผู้มีบทบาทในการมีส่วนร่วมในการจัดการและแก้ปัญหาการถือครองที่ดินให้กับคนจนในชนบทและชุมชนอีกด้วยซึ่งนั่นคือเป้าหมายสำคัญที่สอดคล้องกับแนวคิดของคณะกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งชาติอีกเช่นกันครับคุณผู้ชมล่ะครับมีบทเรียนของชุมชนเข้มแข็งชุมชนที่มีความพยายามในการแก้ปัญหาด้วยบทเรียนของชุมชนเองคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการนำเสนอร่วมแลกเปลี่ยนกับทางรายการหมู่บ้านฐานไทยได้เช่นกันนะครับพบกันใหม่กับรายการหมู่บ้านฐานไทยในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ